สวัสดีครับนะครับ มาตามนัดนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ วันนี้เราจะเข้ามายกป้ายนะครับ ที่สีลมนะครับ ก็สายไฟเยอะมากนะครับไม่รอช้าเลยไปดูเลยแล้วกันปึ๊บ อันนี้รถเฮียบนะครับ ก็คือยก มา อย่าดูสายไฟด้วย โอเค ยกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูระยะห่างหน่อย อันนี้ทำกันในเมืองเลยนะครับ อยู่ที่สีลม ก็ในเมืองจะทำยากนิดนึงนะครับ ก็คือสายไฟจะเยอะมากนะครับ เนี่ยสายไฟเต็มไปหมดเลย ต้องหาจุดโฟกัสดีๆนะครับ โอเค สายไฟก็คือมีทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วก็มีด้านหน้าอาคารของลูกค้าอีกนะครับ เห็นไหมฮะสายไฟสีแดงๆเดี๋ยวจะปล่อยลงมาดู รถเครนที่ใช้ก็ใช้รู้สึกจะ30 ตันนะครับ ยกขึ้นไปได้34 เมตรนะครับ เลยข้ามตึกไปเลย นะครับ จะเสียวๆหน่อยเพราะว่าสายไฟมันเยอะเนี่ย สายไฟต่อตลอดทั้งซอยเลย นะครับ ตัวป้ายก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ แต่ว่าจังหวะว่าต้องยกผ่านสายไฟ3เส้นเนี้ยนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆจะทำก็แนะนำว่าให้ติดต่อการไฟฟ้าก่อนเหมือนเดิม เอาฉนวนมาหุ้มนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่หุ้ม เราก็ต้องการความ safety นะครับ <coughs> โอเค ทีมงานตอนนี้ก็รออยู่นะครับ รอเชื่อม นะครับ เมื่อวานนี้ก็ไลฟ์สดไปเรื่องขานะครับ ตอนนี้กำลังจะหย่อนป้ายลงมาละ <coughs> ลักษณะ <coughs> ป้ายลักษณะแบบนี้ที่ต้องระวังนะครับ ก็หนึ่งเลยแหละนะครับ สายไฟนะครับสอง ก็คุณต้องคำนวณดีๆว่าสายไฟของคุณสูงขึ้นไปจากพื้นเท่าไหร่ คุณจะต้องใช้ระยะในการยกป้ายเท่าไหร่ นะครับ ถนนด้านหน้ากว้างเท่าไหร่ รถเครนเข้าได้ไหม แล้วก็รถเครนติดปัญหาอะไรไหม แล้วก็ ลำดับสุดท้ายคุณก็ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ อย่างเงี้ยก็คือคำนวณเรื่อง ความกว้างของถนนเอาไว้นะครับคำนวณเรื่องสายไฟเส้นนี้เอาไว้ว่าสูงเท่าไหร่ แล้วก็ คำนวณเรื่องตัว ป้ายว่าสูงเท่าไหร่แล้วเราก็บอกทางโชเฟอร์ไปว่าลักษณะงานของเราแบบนี้นะครับ โอเค ก็เรียบร้อยยกขึ้นป้าย ยกขึ้นสวมด้านบนนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวถอดเชือกนะครับถอดเชือกแล้วก็ เตรียมเชื่อมนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับงานอาจจะดูเสียวๆนิดนึงนะครับแต่ก็ เหมือนเดิมนะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโอเค นะครับเผื่อว่าเพื่อนๆสนใจงานลักษณะแบบนี้นะครับหรือคุณลูกค้าสนใจก็ เดี๋ยวดูกล้องกลับมาหน่อย โอเคนะครับตะกี้ยกขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ก็ใช้รถเครน1คันรถเฮียบ1คันนะครับเพื่อที่จะ ติดตั้งนะครับรถเฮียบนี่เรายกมาจากที่ร้านนะครับยกให้ลอยขึ้นมาก่อนแล้วก็เวลาจะขึ้นนี่คือเรายกให้ลอยจากพื้นนะครับส่วนรถเครนก็มีหน้าที่หิ้วหัวและดึงขึ้นไปเลยนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ ทีมงานก็กำลัง จะ เตรียมตัวเชื่อมนะครับ เตรียมน้ำร้อนเตรียมน้ำตาลเตรียมน้ำเตรียมเชื่อมกันนะครับ ก็ <coughs> จุดที่จะต้องทำก็คือเผื่อเพื่อนๆจะทำนะก็หนึ่งเลยเตรียมโครงด้านบนนะเตรียมให้แข็งแรงเพื่อที่จะผูกหัวส่วนด้านล่าง เตรียมเหล็กเพื่อ เว้นเอาไว้เพื่อที่จะผูกตูดแล้วก็ด้านข้างถ้าเกิดมันยาวมากก็ผ่าด้านข้างเอาไว้เพื่อที่จะดึงด้านข้างเพื่อที่จะหิ้วยกไปยกมานะครับ ประมาณนี้แหละนะครับโอเคคลิปนี้ลองดูนะครับสนใจยังไงก็ถามได้นะครับเป็นร้านป้ายด้วยกันก็ถามได้เป็นลูกค้าก็ถามได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ